ถาม เวลาที่เราเกิดการทะเลาะกับคนที่เรารัก เราควรทำอย่างไรครับ คำตอบ คนเรานี้มักจะทะเลาะกับคนที่เรารัก มากกว่ากับคนที่เราไม่รัก เพราะคนที่เรารักเขาอยู่ใกล้ชิด และมีเรื่องที่ทำให้เกิดอารมณ์ได้บ่อยๆ ฉะนั้นในการป้องกันเรื่องนี้ 1. เราต้องตั้งมั่นอยู่ในศีล ถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวอารมณ์เสีย เราก็ต้องระมัดระวังคำพูด อย่าไปพูดอะไรที่ปองร้าย หรือที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บใจ แล้วอย่าให้มีโทสะ อย่าให้ทิฏฐิมานะครอบงำจิตใจได้ง่ายๆ ซึ่งก็เริ่มต้นด้วยการควบคุมคำพูด บางทีอยู่กับคนที่เรารัก เราไม่ทันตั้งสติ กำลังคุยกันอยู่ดีๆ แล้วเกิดมีอะไรที่เป็นตัวกดปุ่ม กระตุ้นอารมณ์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จนเกิดเป็นเรื่อง หรือไม่อย่างนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ในครอบครัวมีมุมมองไม่เหมือนกัน ไม่ตรงกัน เช่น คุณพ่อคุณแม่คิดอย่างหนึ่ง ลูกก็คิดอีกอย่างหนึ่ง ทีนี้เวลาจะพูดเรื่องสำคัญ ที่ความเห็นไม่ตรงกัน ก็ต้องฉลาดในเรื่องกาลเทศะ ควรจะพูดที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ที่บรรยากาศจะเอื้อต่อการพูดในเรื่องที่พูดยาก